อนะครับเราคิดถึงใครเป็นหลักครับ ตัวเราฉันอยากขายได้ไงจริงไหมฮะฉันอยากให้มันซื้อทำไงจะซื้อทันทีนะครับทำไงถึงจะ มีตกลงแล้วก็เกิดการขายเกิดการซื้อได้นะครับแต่ก็บอกเลยครับว่า ในอนาคตข้างหน้านะครับทักษะของผู้นำนะฮะผู้นำในยุคหน้ามีทักษะอยู่2อันครับที่สำคัญมากเลยนะครับทักษะอันแรกเลยก็เรียกว่าทักษะของการตั้งคำถาม โลกในยุคหน้าเป็นโลกของการตั้งคำถามครับถ้าคุณสามารถตั้งคำถามได้ดีนะครับคุณก็ครองโลกไปแล้วครับ 50% นะฮะโอไม่โอเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าโลกนี้นะครับต่อไปผู้ขายเยอะไหมฮะ เยอะเพราะทุกคนรู้ครับว่าขายแล้วได้เงินถูกไหมครับแต่จะขายไงให้โดนใจล่ะ จริงไหมนะครับเพราะเมื่อกี้ผมบอกครับว่า100นาทีเลยนะฮะ มีอยู่แค่5นาทีครับที่เขาฟังเราไอ้95นาทีที่เหลือนี่นะครับ เขาฟังตัวเขาเองนะ ว่าเขาอยากได้อะไรดังนั้นถ้าเราจะพูดให้เขา ให้เขาสนใจได้คุณต้องพูดในส่วนของปัญหาของเขาแล้วจะรู้ได้ไงปัญหาของเขาคืออะไรถ้าเราไม่ถามจริงไหม นะครับดังนั้นหลักๆเลยก็คือตั้งคำถามครับนะฮะถ้าเราสามารถตั้งคำถามได้ถูกนะครับคุณก็จะได้คำตอบที่ถูกครับแล้วก็สามารถนำเสนอเพื่อ ปิดการขายได้นะครับส่วนอีกทักษะ